ยังมีแรงงานไทยชาวศรีสะเกษนะคะไปทำงานที่อิสราเอลไปทั้งพี่ทั้งน้องค่ะพี่ชายก็คือสุรัตน์ไปกับน้องชายคือพงษ์พัฒน์แล้วพี่ชายบอกว่าเห็นระเบิดตกใส่น้องชายน้องชายเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาโดยที่ช่วยน้องไม่ได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของแรงงานไทยที่เสียชีวิตก็คือพงษ์พัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีที่อำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะไปแจ้งข่าวร้ายนี้แล้วก็พูดคุยกับคุณแม่และภรรยาของพงษ์พัฒน์ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ภรรยาของพงษ์พัฒน์คือคุณวารุณีบอกว่าสามีไปทำงานที่อิสราเอลตั้งแต่กันยายนปี หกสาม สถานที่ทำงานอยู่ห่างจากฉนวนกาซาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมค่ะพี่ชายของสามีก็คือสุรัตน์ที่ไปทำงานด้วยกันวิดีโอคอลมาหาพี่สะใภ้บอกว่าสามีโดนระเบิดตกใส่เสียชีวิตคาที่ตนเองตกใจมากสามีเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวตอนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงศพของสามีก็ยังอยู่ที่นู่นอยากจะขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยนำศพของสามีกลับบ้านเกิดที่ศรีสะเกษ
เขาบินไปวันที่ยี่สิบห้ากันยาหกสาม
ปีหกสามครับไปทำงานอะไรครับ
กระสุน
แล้วทราบข่าวที่เขาโดนเนี่ยได้ทราบข่าวยังไงครับ
พี่ชายเขา เขาบอกว่าสามีโดนระเบิด
อ๋อโดนระเบิดใช่ไหมครับ ที่ที่ที่สถานที่ทำงานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่ากำลังทำงานอยู่แล้วระเบิดก็มาลง
ต่อมาญาติญาติได้วิดีโอคอลคุยกับสุรัตน์นะคะซึ่งเป็นพี่ของพงษ์พัฒน์ที่ไปทำงานด้วยกันสุรัตน์เล่าเหตุการณ์นะคะว่าน้องเสียชีวิตช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงของวันที่สิบตุลาคมตอนนั้นตนเองน้องชายและเพื่อนแรงงานชาวไทยกำลังทำงานกันตามปกติระหว่างนั้นก็วิดีโอคอลมาหาภรรยาเพื่อจะอัปเดตสถานการณ์แล้วจู่ๆเสียงหวอเตือนภัยดังขึ้นสองครั้งหลังจากนั้นไม่ถึงห้าวินาทีตัวเขาเห็นลูกระเบิดตกลงมาใกล้ๆกับน้องชายที่ยืนอยู่ห่างจากตัวเขาไปประมาณยี่สิบเมตร สะเก็ดระเบิดเข้าที่คอของน้องชายน้องเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาโดยที่ตัวเองไม่สามารถช่วยอะไรน้องได้เลย แล้วก็ยังมีเพื่อนคนงานอีกคนหนึ่งถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หลังเสียชีวิตเหมือนกัน หลังจากนั้นฐานอิสราเอลนำศพของน้องชายและเพื่อนแรงงานคนไทยไปเก็บไว้ ล่าสุดนะคะตนเองกับเพื่อนแรงงานไทยรวมหกสิบคนไม่กล้าจะออกไปทำงานค่ะนายจ้างเองก็ไม่ได้เข้ามาหาไม่ได้เข้ามาดูแลก็อยากจะขอให้นายกช่วยนำศพของน้องชายกลับเมืองไทย